สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ The Cat Sector Spoil หนังนะครับวันนี้เรายังอยู่ในการสปอยซีรีส์เรื่องจอมโจรลูแปงนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น EP ที่ 4 กันแล้วนะสำหรับ EP 3 2 แล้วก็ 1 เนี่ยกดที่ด้านบนหรือสามารถกดดูย้อนหลังกันได้ครับเรื่องราวนั้นถือว่ากำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับเมื่ออัสซานเนี่ยต้องสืบหาและก็ตามล่าความจริงเกี่ยวกับตระกูลของเพลเลกินีที่เต็มไปด้วยอำนาจและก็อิทธิพลมากมายครับถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยสรุปย่อเนื้อหาใน EP 4 นี้กันได้เลย ความเดิมจากครั้งที่แล้วนะครับหลังจากอัสซานได้รู้ความจริงมาแล้วว่าอธิการดูมองเนี่ยยังพูดความจริงไม่หมดนะเขาจึงต้องมาเอาคำตอบอีกรอบหนึ่งนั่นเอง ใน EP นี้ผมอาจจะขอเปลี่ยนชื่อเรียกจากฮูเบิร์ตเพเลกินีครับเป็นอูแบร์เพเลกินีนะเพราะว่าจะได้ตรงกับการพากย์ไทยนั่นเองนะครับ เริ่มต้นมาอัสซานเนี่ยได้แอบสะกดรอยตามเข้ามาหาดูมองที่ร้านกาแฟนะครับอัสซานก็บอกว่าผมอยากจะรู้เรื่องเพื่อนของคุณนะไอ้เพื่อนเพเลกินีนี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านั้นอัสซานตามสืบเรื่องของอูแบร์มาแล้วค่อนข้างจะเข้าถึงตัวได้ยากมากๆเลยเพราะว่ามีบริการอยู่เต็มบ้านมีระบบรักษาความปลอดภัยเรียกได้ว่าเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับ ดูมองก็ไม่ยอมพูดอะไรนะสุดท้ายอัสซานก็ขู่ว่าถ้าหากไม่พูดเนี่ยเมียและลูกของคุณก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะดูมองนั้นเป็นคนรักเมียมากไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยมายุ่งกับคนในครอบครัวมาเกี่ยวด้วยเขาจึงบอกว่าถ้าหากว่านายอยากจะล้มเพเลกินีเนี่ยจะมีนักข่าวอยู่คนหนึ่งที่ชื่อว่าฟาเบียนเบริโอเธอคนนี้อาจจะช่วยนายได้เมื่อหลายปีก่อนเธอเคยเปิดโปงเรื่องราวชั่วๆของอูแบร์ได้ครับให้ลองไปถามเธอคนนี้ดูแต่เธอค่อนข้างจะเก็บตัวอยู่นะเพราะว่าเธอเนี่ยก็โดนเล่นงานมาเหมือนกันและดูมองก็ขอร้องให้จำเอาไว้ว่าเรื่องนี้เขาไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องด้วยและก็อย่ายุ่งกับครอบครัวของเขาอีกเลย อาซานเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยเขาก็รีบกลับมาหาประวัติของฟาเบียนเบริโอทันทีสำหรับฟาเบียนแล้วเธอเป็นหญิงแก่ครับที่อาศัยอยู่ตามลำพังเลี้ยงหมาเอาไว้ตัวหนึ่งแน่นอนว่าอาซานสามารถสืบตามไปจนถึงบ้านของฟาเบียนได้สำเร็จถึงแม้ว่าเธอจะโกหกและก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่ฟาเบียนนะแต่อาซานก็รู้ดีว่าเธอกำลังโกหกอยู่นั่นเอง ในอดีตนี้ฟาเบียนเธอเป็นทั้งนักข่าวแล้วก็เป็นทั้งนักเขียนครับทำการตีแผ่ความจริงมาแล้วมากมายและมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เธอได้เขียนลงหนังสือแล้วก็เปิดโปงเรื่องเงินที่สกปรกของตระกูลเพลิกินีอะไรพวกนี้แหละครับแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่อาจจะต้านทานอิทธิพลแล้วก็อำนาจมืดของตระกูลนี้ได้นะเธอโดนฟ้องกลับจนแทบไม่เหลืออะไรเลยปัจจุบันนั้นเธอก็ตกงานติดแบ็คลิสต์ไม่สามารถไปสมัครงานที่ไหนได้อีกแล้วต้องคอยหลบๆซ่อนๆเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเจอลูกน้องของพวกตระกูลเพลิกินีเนี่ยมาเล่นงานเอาไว้ก็ได้ อัสซานแนะนำตัวว่าเขาต้องการให้ฟาเบียนเนี่ยช่วยเปิดโปงความชั่วของอูแบร์เพลิกินีให้หน่อยฟาเบียนเธอก็ไม่ไว้ใจคันทั้งนั้นละครับเพราะไม่รู้ว่าอัสซานเนี่ยเป็นคนดีหรือเปล่านะหรือแท้จริงแล้วคือคนของตระกูลเพลิกินีปลอมตัวมากันแน่เธอจึงตอบปฏิเสธไปในทันที แต่ก่อนจะจากกันในวันนั้นครับอัสซานได้บอกว่าพ่อผมเนี่ยถูกพวกของเพลิกินีใส่ร้ายข้อหาลักขโมยสร้อยเพชรเมื่อ 25 ปีที่แล้วชีวิตของผมเนี่ยต้องพังทลายไปเลยคุณก็น่าจะช่วยผมได้และถ้าหากว่าเราสองคนร่วมมือกันต้องชนะพวกมันได้อย่างแน่นอนแต่ไม่ว่าอัสซานจะพูดและจะขอร้องยังไงครับฟาเบียนเธอยังยืนยันคำตอบเดิมว่าเธอนั้นไม่เอาด้วย ทั้งฝั่งของสารวัตรและก็ทีมงานตำรวจได้เข้ามาพบกับอธิการดูมองอีกรอบหนึ่งนะพวกเขาบอกว่าคนร้ายที่ลักพาตัวอธิการแล้วก็คดีขโมยสร้อยเพชรเนี่ยต้องเป็นคนเดียวกันอย่างแน่นอนเพราะทั้งสองคดีนั้นเกี่ยวโยงกันทางทีมสารวัตรได้บอกอีกว่าเราได้รวบรวมภาพวิดีโอจากกล้องทั้งหมดมาแล้วแล้วเราเนี่ยจะเรียกพยานมาบรรยายรูปพรรณอีกไม่นานครับคงจะได้รูปใบหน้าของคนร้ายจริงๆสักที ตอนนี้อัสซานได้พบกับฟาเบียนอีกครั้งหนึ่งนะเธอเองมาดักรออัสซานถึงหน้าบ้านเลยก็ถือว่าเธอไม่ธรรมดาเลยครับที่สามารถตามสืบว่าอัสซานอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่บ้างรวมไปถึงชื่อที่แท้จริงของอัสซานด้วยเธอก็รู้มาด้วยนะครับ ฟาเบียนเมื่อไตร่ตรองดีแล้วเนี่ยเธออยากจะจัดการกับเรื่องนี้ให้มันจบๆไปและเธอก็อยากจะแก้แค้นเอาคืนพวกของเพลิกินีด้วยนี่แหละเพราะว่ามันทำให้ชีวิตของเธอนั้นพังทลายรวมไปถึงงานที่เธอรักด้วยเมื่อรู้ว่าอัสซานนั้นไว้ใจได้ครับทั้งสองคนตกลงร่วมมือกันเพื่อจะได้โค่นล้มตระกูลเพลิกินีลงให้จงได้ อัสซานพาฟาเบียนเข้าไปในบ้านนะเพื่อพูดคุยรายละเอียดต่างๆหลังจากที่เล่าเรื่องราวให้กันฟังครับสรุปก็คืออูแบร์เพลิกินีเนี่ยเมื่อ 25 ปีที่แล้วบริษัทของเขากำลังมีปัญหาด้านการเงินนะครับกำลังใกล้ล้มละลายเลยแต่พอใส่ร้ายแล้วก็ได้เงินประกันของสร้อยเพชรมาแล้วเงินตรงนั้นก็สามารถนำไปช่วยกู้อาณาจักรของตระกูลเอาไว้ได้นอกจากนี้แล้วเนี่ยอูแบร์ยังหลอกลวงคนอื่นๆอีกมากมายครับใครขัดผลประโยชน์ก็มักจะโดนดีเรียกได้ว่าอูแบร์กลบเกลื่อนเอาตัวรอดมาได้ตลอดเลยก็ว่าได้นะ อาซานต้องการข่าวหรืออะไรก็ได้ครับที่จะลากคอให้อูแบร์เนี่ยจนมุมหรือเอาให้ดิ้นไม่หลุดเลยก็ยิ่งดีเปิดโปงออกมาให้สาธารณชนได้รับรู้ฟาเบียนเธอก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ครับว่ามีวิดีโอลับอยู่อันหนึ่งเป็นบันทึกการนัดพบของอูแบร์แล้วก็พวกพ่อค้าอาวุธชาวมาเลเซียซึ่งอูแบร์เนี่ยหลังจากได้เงินบางส่วนจากประกันมาแล้วก็นำมาซื้ออาวุธผิดกฎหมายให้กับพวกพ่อค้าอาวุธครับสุดท้ายก็เกิดการก่อการร้ายเกิดขึ้นที่สถานทูตในมาเลเซียทำให้มีคนตายนับ10คนนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่อูแบร์เพลิกินีเนี่ยมีเอี่ยวเต็มๆเลยนะและเรื่องนี้ก็ไม่เคยมีใครรับรู้มาก่อนถูกปิดข่าวเอาไว้นานถึง20ปี อัสซานคิดเห็นว่าเรื่องพวกนี้ถ้าหากว่าเราอัปโหลดคลิปลงไปใน Twitter เนี่ยและอีกไม่นานทั่วโลกก็จะได้รับรู้เรื่องราวพวกนี้สักทีถึงเวลานั้นอูแบร์คงดิ้นไม่หลุดอย่างแน่นอน แต่ทว่าวิดีโอลับเนี่ยมันไปอยู่ในสำนักงานที่ฟานเบียนเคยทำงานอยู่นั่นเองครับที่นั่นมีรปภ.เฝ้าอยู่และทุกคนก็จำหน้าฟาเบียนได้เป็นอย่างดีดังนั้นรอบนี้อัสซานจะต้องปลอมตัวอีกแล้วเขาถามฟาเบียนว่าคุณรู้จักคนขี้ขลาดไหมหลังจากนั้นอัสซานเอาแว่นของฟาเบียนมาใส่นะถือแฟ้มเอกสารปลอมตัวเป็นเด็กเนิร์ดท่าทางดูหวั่นหวาดกลัวยังไงชอบกลครับเดินเข้าไปที่สำนักงานข่าวแผนก็คือให้ฟาเบียนเนี่ยโทรเข้าไปที่ล็อบบี้ส่วนกลางแกล้งเป็นคนในออฟฟิศนั้นแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมีสายข่าวเนี่ยเอาข่าวมาส่งนะให้รปภ.เนี่ยช่วยบอกทางให้ทีเพราะว่าไอเด็กเนิร์ดคนนี้เนี่ยที่มาส่งข่าวคนนี้เนี่ยมันขี้กลัวเดี๋ยวมันจะกลับไปซะก่อนทำให้เราเนี่ยอดได้ข่าวดีๆอะไรทำนองนี้แหละครับรปภ.ก็อ้อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะแล้วหลังจากนั้นรปภ.เนี่ยก็บอกทางก็เท่ากับว่าเข้าล็อกตามแผนเลยละครับอัสซานสามารถเข้าไปเอาแฟ้มลับออกมาได้นะซึ่งในนั้นก็มีวิดีโอที่สามารถเปิดเผยความจริงให้โลกได้รู้ ส่วนทางด้านของสารวัตรและก็ทีมตำรวจของยูเซฟนะกำลังใช้โปรแกรมจำลองใบหน้าครับเรียกพยานมาทั้งหมดเลยนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาดูภาพต่างๆว่าอันไหนคือรูปของคนร้ายที่พวกเขาพบเจอกันบ้างหลังจากเสียเวลากันอยู่นานครับรูปที่ได้มาแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เหมือนกันสักคนเลยครับเพราะว่าตอนไปสมัครเป็นคนถูพื้นเนี่ยอาซานก็ปลอมเป็นคนหนึ่งส่วนตอนไปประมูลเพชรเนี่ยก็ใส่คิ้วใส่หน้าใหม่เป็นอีกคนหนึ่งทำให้รูปที่ได้สำหรับหลักฐานของคนร้ายรอบนี้เนี่ยไม่มีน้ำหนักมากพอตำรวจถึงกับบอกว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตาได้ยังไงอย่างนั้นเลย หลังจากอัสซานได้อัปโหลดคลิปไปบน Twitter เรียบร้อยนะครับโดยใช้ account ปลอมขึ้นใหม่ชื่อว่าซันวาทอ831ซึ่งการที่คลิปโพสต์แบบนี้ครับทำให้ตระกูลเพลลิกินีเนี่ยเกิดความไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาเลยทันทีจูเลียตเมื่อได้ข่าวก็ถามพ่อว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่เพราะว่าเธอกำลังทำมูลนิธิเพื่อการกุศลนะและเธอก็ตั้งใจมากๆเลยเธอถามพ่อว่ามีเรื่องอะไรปิดบังหนูหรือเปล่าแต่อูแบร์ยังยืนยันว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นคือไอ้ข่าวพวกนี้เนี่ยเป็นข่าวหลอกลวงกลั่นแกล้งพ่อไม่โกหกลูกอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับอูแบร์นัดแถลงข่าวกับสำนักข่าวหลายสำนักเลยนะซึ่งในวันนั้นเองครับฟาเบียนเธอก็ได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นด้วยแน่นอนว่าอูแบร์ปฏิเสธปัดข่าวนี้ทันทีว่าไม่ใช่ความจริงและยังท้าทายมาถึงคนที่โพสต์ด้วยว่าถ้าหากว่าแน่จริงเนี่ยก็ออกมาเจอกันหน่อยอย่าเอาแต่มุดหัว ในช่วงที่มีการจบการสัมภาษณ์ครับฟาเบียนเธอก็ได้ยิงคำถามปิดท้ายนะว่าอูแบร์เนี่ยมือเปื้อนเลือดเกี่ยวกับการก่อการร้ายที่กัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซียหรือเปล่าซึ่งไอ้คำถามแบบนี้เนี่ยอูแบร์ไม่ตอบครับแต่ว่ามีสีหน้าดูเป็นกังวลมากขึ้นนะและการยิงคำถามแบบนี้ไม่ได้อยู่ในแผนที่อัสซานได้วางเอาไว้ครับแต่ฟาเบียนเนี่ยเธออยากจะเอาคืนเต็มทนแล้วล่ะในช่วงที่ฟาเบียนเดินทางกลับบ้านครับก็มีลูกน้องของอูแบร์เนี่ยสะกดรอยตามมาด้วยคนหนึ่งแต่ว่าฟาเบียนเธอก็สามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยครับ ทางฝั่งของสารวัตรตำรวจหลังจากได้ภาพตัวอย่างคนร้ายมาแล้วเนี่ยก็ได้เอาไปรายงานให้กับอธิการดูมองดูครับซึ่งทั้ง3รูปอธิการบอกว่าไม่ใช่คนร้ายเลยสักคนเดียวที่เขาได้เห็นนะแต่พอยูเซฟเอารูปอีกใบหนึ่งให้ดูครับมันคือรูปของอัสซานจริงๆเลยแต่อธิการก็โกหกว่าไม่ใช่อยู่ดีครับแล้วก็ยังโมโหกลบเกลื่อนอีกว่าทั้งสองคดีไม่เกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนด่าทีมตำรวจว่าทำไมทำงานช้าแบบนี้ให้สนใจทำคดีสร้อยให้มากๆเถอะตำรวจทั้ง3คนก็จับพิรุธได้ทันทีว่าอธิการเนี่ยมีท่าทีที่แปลกไปนะแสดงอาการมีสีหน้าทันทีเมื่อเห็นรูปใบสุดท้ายแต่ถึงยังไงพวกเขาทั้ง3คนก็ไม่มีสิทธิ์สอบสวนอธิการได้อยู่ดีครับและรอบนี้ยูเซฟก็โดนสั่งห้ามไม่ให้ทำคดีอีกด้วยเพราะว่าอธิการรู้มาว่ายูเซฟเนี่ยมันกำลังขุดคุยเจอความจริงนั่นเองจึงกันยูเซฟเนี่ยออกไป หลังจากที่อัสซานโดนท้าทายให้ออกสื่ออย่ามุดหัวอยู่แต่ในกระดองนะเขาก็ออกมาเจอที่หน้าทีวีจริงๆครับโดยรอบนี้ก็มีการแต่งหน้าทำผมเป็นคนแก่เลยทีเดียวนะแต่มันกลายเป็นว่าไอ้รายการนี้เนี่ยมันถูกจ้างเอาไว้แล้วนั่นเองครับคลิปที่ถูกเผยแพร่เนี่ยเป็นคลิปที่ถูกตัดออกไปบางส่วนไม่ใช่แค่เอาผิดของอูแบร์ไม่ได้ครับแต่ว่าอัสซานเนี่ยยังเป็นตัวตลกหลอกลวงอีกด้วยนะแค่นั้นยังไม่พอครับหลังจากจบรายการอัสซานยังถูกลูกน้องของอูแบร์เนี่ยไล่จับตัวอีกด้วยแต่โชคดีที่เขาสามารถฝ่าออกมาได้ อูแบร์สั่งเข้มให้ลูกน้องเนี่ยค้นตัวแล้วก็ตามหามาให้ได้เลยนะจูเลียสลูกสาวก็โทรมาหาพ่อว่าตอนนี้เธอสงสัยว่าไอ้คนที่แอบปล่อยคลิปเนี่ยอาจจะเป็นอัสซานก็ได้นะพ่อลูกชายของบาบาก้าแต่ก็ไม่ชัวร์นะว่าเขาต้องการอะไรกันแน่อูแบร์ก็คาดว่าอัสซานเนี่ยมาเพื่อทำลายเขานะเพราะคิดว่าเขาทำให้พ่อของอัสซานตายแต่เขาก็ไม่อาจยอมได้ครับที่จะให้อัสซานนั้นทำลายตระกูลเพลลิกินี เหยื่อรายแรกเนี่ยที่โดนในคราวนี้ก็คือฟาเบียนนี่เองครับทีแรกเนี่ยคิดว่าเธอหนีรอดจากการสะกดรอยตามไปได้แล้วนะที่ไหนได้เธอถูกบุกมาถึงบ้านเลยแล้วก็ถูกบังคับให้บอกที่อยู่ของอัสซานครับเมื่อเธอไม่บอกเธอก็ถูกฆ่าแขวนคอตายเมื่ออัสซานกลับมาหาเธออีกครั้งหนึ่งครับเธอก็กลายเป็นศพไปแล้วนะอัสซานเสียใจมากครับที่เธอต้องเจอเรื่องแบบนี้แต่สำหรับฟาเบียนแล้วเธอถือว่าเธอได้ต่อสู้กับความเลวทรามของพวกเพลิกินีอย่างถึงที่สุดแล้วนั่นเองอัสซานถึงแม้ว่าจะเสียใจและก็เสียคู่หูอย่างฟาเบียนไปนะครับศึกครั้งนี้พวกเขาอาจจะพ่ายแพ้แต่มันก็คงอีกไม่นานนะและเขาคงต้องระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นอัสซานพาหมาของฟาเบียนกลับไปด้วยครับพร้อมกับหนังสือที่เธอได้เขียนให้กำลังใจเอาไว้ว่าให้อัสซานนั้นสู้เพื่อความจริงต่อไปส่วนทางด้านยูเซฟเปิดทีวีดูข่าวครับก็เห็นอัสซานปลอมตัวออกทีวีนะยูเซฟมั่นใจว่าเนี่ยแหละเป็นคนคนเดียวกันที่เขาตามหาอย่างแน่นอน ยูเซฟเรียกได้ว่าคลำมาถูกทางแล้วล่ะครับเข้าใกล้อัสซานมากขึ้นเต็มทีนะเรื่องราวเชื่อมโยงซึ่งกันและกันครับยังไงต้องฝากติดตามใน EP 5 กันด้วยนะครับว่าอาซานเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้างนะเพราะทั้งตำรวจที่กำลังไล่ล่าศัตรูตัวร้ายอย่างเพลิกินีก็เล่นเอาถึงชีวิตกันเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องของเรานั้นอัปเดตคลิปใหม่ครับส่วนใครยังไม่ได้ดูคลิปอื่นๆนะสามารถกดดูที่ขึ้นตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ